มาติดตามภายในประเทศเราบ้างครับในช่วงของอุทกภัยที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคเหนือของเราในเฉพาะภาคเหนือตอนล่างอย่างเช่นจังหวัดพิษณุโลกและจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับตอนนี้หลายพื้นที่ครับภาคเหนือตอนล่างยังมีฝนตกหนักล่าสุดปริมาณน้ำท่วมในพื้นที่อำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกปริมาณน้ำยังทรงตัวครับบ้านเรือนพี่น้องประชาชนถูกน้ำท่วมสามร้อยหลังคาเรือนขณะที่ถนนสายพิษณุโลกหล่มสักหรือว่ารูทสิบสองนั่นเองช่วงหน้าโรงพยาบาลวังทองตลอดเส้นทางไปจนถึงโรงเรียนวังทองน้ำยังคงท่วมการสัญจรการสัญจรของพี่น้องประชาชนครับ บรรยากาศน้ำท่วมอำเภอวังทองบริเวณถนนพิษณุโลกหล่มสักนะครับหรือว่าเส้นทางหมายเลขสิบสองช่วงหน้าโรงพยาบาลวังทองอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลก ตลอดเส้นทางไปจนถึงโรงเรียนวังทองน้ำจากแม่น้ำวังทองเอ่อล้นมาท่วมขังบริเวณริมถนนการสัญจรยังสามารถผ่านไปมาได้แต่ไม่คล่องตัวมากนักต้องชะลอรถทำให้ภาพรวมถนนเส้นดังกล่าวนะครับสภาพการจราจรยังค่อนข้างจะติดขัดเพราะเป็นช่วงถนนสี่ช่องทางการจราจรแต่สามารถใช้การได้เพียงหนึ่งช่องการจราจรขาเข้าและขาออกเท่านั้นขณะที่เขตชุมชนในตัวตลาดวังทองทางเทศบาลตำบลวังทองได้นำเครื่องสูบน้ำระบายน้ำออกพร้อมระดมหน่วยงานทุกภาคส่วนนะครับในขณะนี้นำมากรอกกระสอบทรายวางแนวป้องกันน้ำเข้าท่วมตลาดสดในพื้นที่เศรษฐกิจและบ้านเรือนประชาชนนะครับ
ขณะที่บริเวณจุดเสี่ยงอื่นๆนะครับที่เป็นพื้นที่รับน้ำทั้งบ้านชัยนามนะฮะวังนกแอ่นระดับน้ำตลอดค่ำคืนที่ผ่านมาตอนนี้เริ่มทรงตัวนะครับแต่ยังคงท่วมบ้านเรือนของราษฎรอยู่พื้นที่ทางการเกษตรและเส้นทางคมนาคมที่ใช้สัญจรไปมาบางช่วงระดับน้ำนะครับสูงอยู่ที่ สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรรถเล็กนะครับยังสามารถสัญจรไปมาได้นายสมพงษ์หอมสนิทครับในอำเภอวังทองก็ระบุเอาไว้ว่าสถานการณ์น้ำท่วมของอำเภอวังทองนะครับในปัจจุบันยังมีน้ำท่วมบางพื้นที่ของตำบลชัยนามตำบลดินทองอำเภอวังทองครับระดับน้ำตอนนี้ทรงตัวค่อนข้างลดลงคาดว่าหากไม่มีฝนที่ตกลงมาเพิ่มเติมในช่วงบ่ายนะครับก็น่าจะดีขึ้นส่วนบ้านเรือนประชาชนที่ถูกน้ำท่วมตั้งแต่ช่วงเมื่อเมื่อวานนี้เนี่ยเขาบอกว่าประมาณสามร้อยกว่าหลังคาเรือนนะฮะส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นลักษณะน้ำล้อมไม่สามารถเข้าออกได้เบื้องต้นครับทางอำเภอวังทองเจ้าหน้าที่กู้ภัยครูบาบุญล้อมนะครับรวมถึงฝ่ายทหารได้นำเรือท้องแบนพร้อมน้ำดื่มเครื่องอุปโภคบริโภคเข้าแจกจ่ายตามบ้านเรือนพี่น้องประชาชนแล้วก็มีการประชาสัมพันธ์ให้ระมัดระวังเรื่องของสัตว์เลื้อยคลานต่างๆด้วยนะครับซึ่งประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยจะเข้าใจสถานการณ์น้ำว่าอีกไม่นานจะคลี่คลายจึงไม่ขอออกจากบ้านเพราะว่าเป็นห่วงบ้านแล้วก็ข้าวของต่างๆนั่นเองแหละ
ครับ